สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาล พร้อมอัปเดตตารางคะแนน และก็สรุปดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ เริ่มที่ผลการแข่งขันนัดที่ ยี่สิบเจ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะวูฟแฮมตัน สามต่อศูนย์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ชนะคริสตัลพาเลซ สามต่อหนึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ให้กับลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับเชลซี สองต่อสอง เอเวอร์ตัน แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม ฟูแล่มเอาชนะไบรตัน สามต่อศูนย์ ลูตันทาวน์แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า สองต่อสาม เบิร์นลีย์แพ้บอร์นมัธ ศูนย์ต่อสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แพ้ให้กับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อหก สรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีก นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาล อันดับที่หนึ่งลิเวอร์พูลมี หกสิบสาม คะแนน อันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บไปได้ หกสิบสอง คะแนน อันดับที่สามอาร์เซนอลเก็บไปได้ หกสิบเอ็ด คะแนน ทั้งสามทีมนี้นะครับแข่งไป ยี่สิบเจ็ด นัดเท่ากันทุกทีม โอกาสลุ้นแชมป์คงเป็นสามทีมนี้นะครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลนะครับ อันดับที่สี่แอสตันวิลล่ามีห้าสิบห้าคะแนน อันดับที่ห้าท็อตแนมฮอตสเปอร์เก็บได้ห้าสิบคะแนน อันดับที่หกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสี่สิบสี่คะแนน อันดับที่เจ็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเก็บไปได้ทั้งหมดสี่สิบสองคะแนน อันดับที่แปดนิวคาสเซิลมีสี่สิบคะแนน อันดับที่เก้าไบรตันเก็บไปได้สามสิบเก้าคะแนน อันดับที่สิบเป็นวูฟแฮมตันนะครับมีสามสิบแปดคะแนน อันดับที่สิบเอ็ดเชลซีมีสามสิบหกอันดับที่สิบสองฟูแลมเก็บได้สามสิบห้า อันดับที่สิบสามบอร์นมัธมีสามสิบเอ็ด อันดับที่สิบสี่คริสตัลพาเลซมียี่สิบแปดอันดับที่สิบห้าเบรนท์ฟอร์ดเก็บได้ยี่สิบหก อันดับที่สิบหกเอเวอร์ตันมียี่สิบห้าอันดับที่สิบเจ็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บได้ยี่สิบสี่คะแนน อันดับที่สิบแปดลูตันทาวน์มียี่สิบคะแนน อันดับที่สิบเก้าเบิร์นลีย์และสุดท้ายนะครับอันดับที่ยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทั้งสองทีมนี้นะครับเก็บได้ทีมละสิบสามคะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับอันดับที่หนึ่งเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซัดไปแล้วสิบแปดประตูอันดับที่สองโอลีวัตกินจากแอสตันวิลล่า ซัดไปทั้งหมดสิบหกประตูอันดับที่สามโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล ซัดไปแล้วนะครับสิบห้าประตู อันดับที่สี่มีด้วยกันสองคนนะครับจารอดโบเวนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด และโดมินิกโซลันกีจากบอร์นมัธทั้งสองคนนี้นะครับซัดไปคนละสิบสี่ประตู นี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลพร้อมอัปเดตตารางคะแนนและก็ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุด ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ